คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหล่าพัฒนา ที่ทำการตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม จำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหล่าพัฒนา ประกอบด้วยประเภทองค์กรจำนวน สิบหก องค์กร ประเภทบุคคลจำนวน สามพันสองร้อยห้าสิบแปด คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ของสตรีที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครพนม โดยคิดเป็นเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สิบเอ็ด โครงการแบ่งเป็นรอบปีดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวน สี่ โครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สอง โครงการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีละ หนึ่ง โครงการ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม โครงการ โดยทั้ง สิบเอ็ด โครงการชำระครบตรงตามสัญญาและไม่มีงวดค้างชำระ ผลงานเด่น คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหล่าพัฒนาเห็นความสำคัญของการสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนจึงได้จัดทำเครือข่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์จากกกเพื่อให้สมาชิกสตรีเข้าถึงแหล่งทุนสำหรับพัฒนาอาชีพสร้างรายได้และสร้างเครือข่ายองค์กรสตรีให้มีความเข้มแข็ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเรืองยศหนานพิวงศ์ประธานสตรีตำบลเหล่าพัฒนาค่ะ ในการดำเนินการของกลุ่มเครือข่ายสตรีตำบลเหล่าพัฒนานะคะ ที่เหล่าเหล่าพัฒนามันมีสิบห้าหมู่ มันมีสิบห้าหมู่ทีนี้หมู่หมู่หมู่แปดหมู่หกหมู่หมู่หกหมู่แปดหมู่สิบห้าแล้วก็ดอนชลาหมู่หนึ่งหมู่สิบเอ็ดนี่ เพิ่นสิเป็นสมาชิกแต่หึงนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นของสตรี แต่บ่มีการยืมเงินของสตรีเพิ่งมาเริ่มยืมเงินมา สี่ห้า ปีนี้ค่ะ ทีนี้ยืมเงินแล้วเขาก็เฮ็ดอันนี้อยู่แล้ว แต่นำมาพัฒนาเอาเงินสตรีที่ยืมเงินสตรีมาเนี่ยมาพัฒนาเป็นต่อยอดของผลิตภัณฑ์จากต้นกก ทีนี้เฮาก็เอาเขามาอบรม เอาเขามาอบรมโดยที่เฮานี่เป็นวิทยากรอยู่แล้วเราพัฒนาเป็นวิทยากรให้ทุกหมู่บ้าน ทีนี้เขาก็มาเรียนนำเฮา มาเรียนนำเฮาเสร็จแล้ว เขาก็กลับเอาไปเฮ็ดเฮ็ดแล้วเขาก็เอามาส่งเฮา ทีนี้มันก็เป็นเป็นออเดอร์เป็นออเดอร์ที่เขาสั่งทำสั่งทำแล้วเขาก็สั่งเครือข่าย สั่งเครือข่ายให้เขาไปเฮ็ดซอยเฮ็ดแล้วเขาก็เอาคืนมาให้เฮาตัวนี้เขาก็ได้เงินอาทิตย์ละ สามพัน สี่พัน เป็นอาชีพเสริมเขาได้อยู่แล้วนะคะ ประจำ อาชีพสร้างรายได้ของชุมชนที่เฮาเฮ็ดมาปัจจุบันก็คือว่า คือเฮาเอิ้นสมาชิกมาประชุมมานั่นกะอันนั้นมาประชุมแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็คุยกันเรียบร้อยว่าผู้นี้หลับอันนี้ผู้นี้หลับอันนี้ผู้นี้หลับอันนี้หลับไปเอาตัวที่เจ้าของเฮ็ดได้เฮ็ดแล้ว ทีนี้เอามาจำหน่ายเอามาจำหน่ายเฮาก็ตั้งราคา ทางเรืองยศจ่ายเป็นเงินสดนะคะ เอามาเท่าใดก็คือจ่ายเป็นเงินสดให้ คือพยายามหาทุนเป็นของตนเองแหละค่ะจ่ายเป็นเงินสดให้เพิ่นเพื่อเพิ่นสิได้เอาไปชำระหนี้แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะ ก็คือสะดวกนะคะ
ผลลัพธ์ที่ได้รับ สมาชิกที่กู้ยืมเงินกองทุนได้พัฒนาอาชีพพัฒนาผลิตภัณฑ์มีการต่อยอดทำให้สตรีมีรายได้เพิ่มขึ้น การต่อยอดความสำเร็จของกิจกรรม สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีการเพิ่มพูนทักษะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในตำบล และมีการร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้แก่โครงการสตรีแบ่งปันรักปลูกผักปลอดภัยทางนี้มีผลผู้คนรักกันและวัดประชารัฐสร้างสุขขยายผลให้ครบทุกหมู่บ้าน
การที่คำว่าประสบความสำเร็จนี่ได้มาจากไสคือการให้ความร่วมมือจากสตรีในหมู่บ้านนะคะในหมู่บ้านที่ร่วมร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เฮาจัดขึ้นก็คือเอ่อเดือนก่อนชัยภูมิมาร้อยคนกับเดือนถัดมากับขอนแก่นมาห้าสิบคนมาศึกษาดูงาน เดือนเอ่ออาทิตย์เมื่อกี้นี่ก็เอ่อบึงกาฬมาเอ่อยี่สิบคน มือนี่โคราชมาห้าสิบคน เป็นอย่างจังเว้าในนี้ คือเขาให้ความร่วมมือที่คนที่ไปกลับไปเฮ็ดอยู่เฮือนกลับไปเฮ็ดอยู่เฮือนเก่งแล้ว มาสอนมาเรียนนำเฮานี่เก่งแล้ว เขาก็กลับมาเป็นวิทยากรลาเฮาก็ได้ซอยในตรงนี้เฮาได้ค่าวิทยากรเฮาได้ค่าแรงเฮาได้ค่าได้ขายผลิตภัณฑ์ไปแล้วเฮาก็แบ่งส่วนที่เฮาได้แบ่งกันทุกคนที่มาที่มาเป็นวิทยากร คนทุกคนอยู่ในตำบลเรา คนทุกคนที่เป็นสตรีตำบลเหล่าพัฒนาเนี่ยก็คือสามารถเป็นวิทยากรเพื่อจะสอนคนทั่วประเทศได้นะคะ คืออยู่บ้านแม่เรืองยศนี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของสตรีทั้งตำบลทั้งอำเภอและทั้งจังหวัดนครพนม โดยที่คนทั่วประเทศเขาจะมาศึกษาดูงานแล้วก็มาเรียนรู้นักศึกษาทุกอย่างเขามาเรียนรู้ในตรงนี้เฮาก็ได้ขายผลิตภัณฑ์เฮาได้เอ่อได้เป็นวิทยากรวิทยากรนี่ก็คือได้ค่าแรงขายผลิตภัณฑ์นี่คือเฮาได้เงินที่เฮาแปรรูปจากผลิตภัณฑ์ก็เฮาได้แล้วก็นี่แหละค่ะเงินตัวนี้แหละที่ได้มาจุนเจือในครอบครัวเหลือที่เป็นกำไรเฮากับเป็นเงินไปใช้หนี้นะคะที่เป็นกำไร ค่ะการบริหารจัดการหนี้ของตำบลเหล่าพัฒนาก็คือ ความร่วมมือของคณะกรรมการสตรีแต่ละท่านแต่ละท่านที่เราแต่งตั้งขึ้นมาเก้าคนนี่ ตั้งใจทำงานแล้วก็คนใดที่ ยืมหนี้ไปแล้ว ยืมหนี้ไปแล้วเฮาก็หาเงินเฮาก็หาเงินมาให้ก็คือ หาเงินตัวที่ว่านี่ก็คือเฮาเอากลุ่มที่ยืมเงินให้เขามา เรียนมาทำการอยู่ในกลุ่มมันประธานสตรีตำบลเหล่าพัฒนาก็คือบ้านของเรืองยศเองก็คือว่าให้คณะกรรมการหรือสมาชิกกลุ่มที่ทำงานในจุดนั้นในทำงานในจุดนั้นก็คือเพิ่นทำก๊กเกี่ยวกับก๊กอยู่แล้ว คือการตลาดนี่เฮาเป็นคนหาให้เพื่อจะได้เงินมาชำระหนี้โดยที่บ่ได้ค้างได้คาเพราะว่าเงินที่กลุ่มสตรีแต่ละกลุ่มที่เขาเอามาก็คือมาในนามกลุ่มทอเสื่อทุกคนที่เอามาที่นี่ก็เขาเห็นแล้วเขาเอาไปใส่เขาก็เอามาส่งกลุ่มใหญ่ก็คือ ที่กลุ่มแม่เรืองยศนะคะก็เอาไป เป็นฝ่ายตลาดให้ไปขายให้แล้วก็คือเขาก็มีเงินใช้หนี้เพราะว่าเขาทำจริงแล้วก็เฮามันอยู่ในนิสัญญากันตั้งแต่เริ่มก่อนเสียเอาเงินเฮาก็ตาสัญญากันเฮาจัดประชุมแล้วก็บอกว่าถ้าเงินที่เฮาเอาแล้วถ้าเฮาบกพร่องถ้าเฮาบ่ชดใช้ไขในรอบในรอบที่กำหนดใช้และถ้าเฮาบ่ชำระรอบหน้าเฮาก็บ่ได้ตัวนี้ก็คือบ่ได้ให้รักษารักษาประโยชน์คนอื่นแต่รักษาประโยชน์ตัวเองที่สิได้รับมานะคะก็คือถ้าสมมติว่าเฮาตรงเฮาตรงต่อคำที่เฮาเอาเงินของเพิ่นมาแล้วเฮาชำระตรงต่อเวลาทีนี้ครั้งหน้าถ้าเอามันก็ง่ายนะคะนี่ก็คือ สมาชิกสตรีแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนี่เพิ่นเอาเงินไปแล้วบัดนี้เพิ่นรักษาตัวนี้นะคะก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็เฮาก็เอื้อต่อกันไผบ่เป็นก็สอนบ่แม่นว่าเรื่องยศเป็นเรื่องยศบ่ได้สอน คนที่เอาเงินไปเพิ่นเป็นเพิ่นเก่งเพิ่นก็สอนเรื่องยศคืนคือกันอันนี้ก็คือการเอื้อการที่เราดูแลซึ่งกันและกันนะคะก็คือถ้อยทีถ้อยอาศัยผู้ใดบ่เป็นหยังก็สอนถ้าเฮ็ดตัวนี้บ่เป็นเฮาก็เอามาสอนสอนแล้วเพิ่นก็เอาไปสานสานแล้วเพิ่นก็เอามาส่งเฮาคือเก่าเพราะว่าการตลาดคือทางแม่เรืองยศหาให้อยู่แล้วนะคะ ในการดำเนินการของที่หนองดุดที่เพิ่นติดค้างอยู่เมื่อกี้ในหันเฮาก็ให้คณะกรรมการเก้าคนแต่ ประธานสตรีหนองดุดนั่นเพิ่นก็ให้เพิ่นสั่งสฟิลิสคือให้เจ้าของ เพิ่นไปติดตามเบิ่งก่อนทีนี้ถ้ามันมีปัญหาเพิ่นก็มาปรึกษากันพอปรึกษาคณะกรรมการเฮาก็จัดประชุมกันจัดประชุมกันแล้วทีนี้ให้คณะกรรมการไปไกล่เกลี่ยไปไปเว้าไปคุยไปปรึกษากันบ่แม่นว่าไปบังคับค่ะไปปรึกษาปรึกษาแล้วก็ตัวใดเฮาติดขัดตัวใดเฮาไปบ่ได้เข้าไปบ่ได้ ก็คือแนะนำนะคะ แนะนำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ซอยกันเพิ่นก็มีมาใช้นะคะ บางครั้งบางครั้ง การที่ชำระหนี้นี่การที่ชำระหนี้นี่เขาบ่เข้าใจ เขาบ่เข้าใจก็คือว่าการที่ อ่าตัดหนี้แม่นบอกคะการที่ตัดหนี้แต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบนี่เขาบ่เข้าใจเฮานี่แหละตัวที่เขาบ่เข้าใจเนี่ยเขาก็เลยว่าเออแม่นบอกเฮาเฮาต้องไปใช้ในรอบปีมันโลบ่แม่นนะคะทีนี้ต้องใช้ในในทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนต้องชำระนี่เขาโลบ่เข้าใจในตัวนี้ก็เลยไปอธิบาย อธิบายปันฟังว่าเงินที่เอามาเนี่ยเฮาต้องชำระเป็นรายเดือน ถ้างั้นเพราะว่าเพราะว่าเฮาไปปรับดอกไปอย่างแล้วนะคะทีนี้เขาอัน สมาชิกหันบ่เข้าใจก็เลยไปอธิบายอธิบายแล้วก็ คือเขาเข้าใจแล้วเขาก็มาใช้เพราะว่าเหล่าพัฒนาจะเป็นคนที่ชำระหนี้ตรงแต่ความหมายของชาวบ้านของสตรีคือบ่เข้าใจเท่านั้นค่ะ
แผนการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง สนับสนุนกลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหล่าพัฒนา สอง ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหล่าพัฒนาตามไตรมาส สาม กิจกรรมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สี่ สร้างเครือข่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเส้นกก
ที่เป็นตัวอย่างที่เฮ็ดที่เจ้าของเฮ็ดเป็นตัวอย่างทุกมื้อนี้ก็คือเป็นหน้าเป็นตาบ่แม่นเป็นหน้าเป็นตาแต่ตำบลเหล่าพัฒนา แต่เป็นหน้าเป็นตาของอำเภอ เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัด เป็นหยังจังอยากเฮ็ดเป็นหยังจังอยากให้คนรู้จักเหล่าพัฒนา เพราะว่าเหล่าพัฒนานี่เฮ็ดจริงทำจริง ชุมชนเข้มแข็งอยากให้ตาเฮามาซอยกันซับเปลี่ยนหมุนเวียน เพราะว่าคนทุกคนที่เป็นคณะกรรมการ คนทุกคนที่เป็นประธานสตรีแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านตัวมาสามารถเป็นประธานตำบลเหล่าพัฒนาได้ทุกคน เพราะว่ามาตรฐานของคนทำงานของตำบลเหล่าพัฒนาเนี่ยก็คือ ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดยอมรับว่าคนตำบลเหล่าพัฒนาทำจริง คิดจริงทำจริงล่ะกะตั้งใจ รุ่นสู่รุ่นนะคะ ต่อไป